เอ้ยถึงทางเข้าแล้วขับรถมาเมื่อยมากเลยครับ กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย สวัสดีครับพี่ทหารขอไปตกปลาหน่อย โอ้จะเหยียบกลวยเขาอีกกู นี่เราก็เข้ามาที่ทางเข้าแล้วครับ ต้องผจญภัยกันอีก สัก 30-40 โลมั้งเท่าที่ผม คาดคะเนจากระยะทางดูนะ นี่อันนี้ก็เป็นวัดที่ ศักดิ์สิทธิ์วัดหนึ่งครับ หลวงพ่อสง่างามมากสาธุหลวงพ่อครับรอบนี้ลูกขอปลาช่อน100 ตัวครับ
ก่อนที่ฝนจะมาฟ้าบางคราวก็สดใส ปากบอกไม่เป็นไรที่แท้ในใจก็โกรธ นึกว่ารู้ว่าคุณว่าเคยก็เลยมั่นใจ ก็เปียกปอนฝนกันไป นับเท่าไรก็ไม่หมด
ถึงแล้วครับเดี๋ยวเราเอาสัมภาระลงเรือกันครับ วันนี้น่าจะมีเวลาตกปลาอยู่ครับ เพิ่งจะ4 โมงเย็น
เป็นกับสิ่งที่เห็นมันไม่เหมือนกัน
โอเคครับ
ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ต้องเป็นลูกเศรษฐ
เดี๋ยวเราก็จะไป
ีมีแต่เพียง
ที่แพตะเล็กกันนะครับ
ได้ชาจริงๆตัดผมก็ยัง
แพตะเล็กเขาแหลม อันนี้ก็เป็น เขาเรดาร์
เรื่องสลังทำไมสุดท้ายเราไปได้ดี
เดี๋ยวเอาสัมภาระไปลงแล้วเราก็จะออกไปตกปลาเลย
แต่ปองเจอสองคดีกับพังและพรากผู้เยาว์ น้ำวิ่งเท่าไรก็ไหลแรงเท่านั้น สิ่งที่เป็นกับสิ่งที่เห็นมันไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
ตัวแค่นี้นี่กัดกระชากไปเลยครับ Hunter BR ครับ แต้มแรกของวันแรกครับ ช่อนไซส์สัก2 ขีด 3 ขีดครับ ลากออกมากัดแล้วก็กระชากไปเลยครับไม่มีสิทธิ์ได้ส่งเลยครับ โอ้บรรยากาศเขาแหลมยามเช้านี่ ยอดมากเลยครับหมอก <laughs> อุยอยู่เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปครับ Hunter BR บักสเวมาครับผม นี่นะไปนานแล้วเนี่ย ก็ร้อยข้างหน้านี่เลย
เปรียบดังท้องทะเล ดูเสียงามจับใจ
จับเลยเมื่อกี้ เนาะ
แต่ลึกๆลงไป
มันขยับ
มีอันตรายหลายหลาก เห็นยิ้มยิ้มรำพึงรำพันว่าเธอมีใจ แต่ลึกๆลงไปอาจซ่อนไว้ด้วยคนงาม รักมากเท่าไร
หมิ่นด้วย
ก็เสียใจเท่านั้น
หมิ่นเหรอวะ ไม่มีเนาะ โอ้โหตัวแค่นี้นะขยับคอสั่นเลยครับ
สิ่งที่เป็นกับสิ่งที่เห็นมันไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
นี่ครับเวลาเราตีไปเราก็ ไม่ต้องเพ่งเล็งอยู่แค่กับเหยื่อครับ
ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
เห็นตรงไหนที่มันขยับลองตีซ้ำดูครับเรียกมันออกมา
ไม่จำเป็นต้องเหมือน
Hunter BR ครับ
กัน
ไม้สปินเรียกปลา ไปครับ โอ้ย โหดีนะอม วัดหลุดมือ <laughs> ไม่ทันได้ตั้งตัวครับคิดเลยเพลินๆคันหลุดมือเฉย ดีนะมันอมผมไม่งั้นวัดไม่ติดแน่เมื่อกี้ Hunter BR ครับ ใช้ใบสปิน2ใบเคาะกันทำงานนะครับ ตรงนี้ก็เป็น แนวสาหร่ายด้วยครับ เวลาใกล้ๆเที่ยงพอดีครับ นี่ครับ น่าจะไซส์ประมาณ 5-6 ขีด ไซส์สวยครับช่อนเขาแหลมนี่ครับถ่ายรูปครับ จำได้ว่าตีเข้าไปในต้นไม้ อุ้ยน้ำลงเยอะว่ะ นี่ Hunter อาครับผม โอ้โหติดหมิ่นด้วย ดีนะยังวัดติด เนี่ยครับมันกัดเข้าไปในพงหญ้าเนี่ยมันกัดไม่แม่นครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายด้วยแดดร้อนมากกัดระแวงมากครับ ติดมันหมิ่นนิดเดียวเองครับ Hunter BR เสียงใบสปินเล้าๆครับ โอเคครับถ่ายรูปครับ เย็นแล้วครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ พาตากล้อง มาตีกระสูบหน่อยเซียนเหลือเกิน มาหาตีกระสูบนอนรังครับ ยังไม่ได้สักตัวเลย ผลงานวันนี้ก็ได้มา8ตัวครับ ได้ตัวใหญ่ๆมาตัวหนึ่งครับ ว่าจะอยู่สัก3วันครับเดี๋ยวดู ผลงานในวันต่อไปครับผม
ก่อนที่ฝนจะมาฟ้าบางคราวก็สดใส ปากบอกไม่เป็นไรที่แท้ในใจก็โกรธ นึกว่ารู้ว่าคุณว่าเคยก็เลยมั่นใจ ก็เปียกปอนฝนกันไป นับเท่าไรก็ไม่หมด แน่นอนเท่าไรก็ไม่แน่นอนเท่านั้น สิ่งที่เป็นกับสิ่งที่เห็นมันไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
ไกลไปไกลมามาเจอวัว ตกน้ำตายเฉยเลยครับ ใช่เหรอใช่วัวเนาะ สงสัยจะขึ้นไม่ได้มั้ง นะครับตกปลาต่อครับ วันนี้แต้มแรกมาช้าไป มาแล้ว ปลาช่อนยามเช้าครับ กำลังหาแต้มแรกบนหาแต้มแรกอยู่พอดีครับ Hunter BR ครับตีขึ้นฝั่งลากลงมา ไปสปินทำงานปลาวิ่งไล่กัดเองครับ Hunter BR ถ่ายรูปครับ ช่อนเขาแหลม นี่ ทีแรกกัดไม่แม่นนะครับ ติดสาหร่ายครับ ผมเพิ่งได้เก็บสายเคาะให้มันกัดซ้ำอีกทีนึง นี่ครับ ใช้ไปใช้มาก็เริ่ม พังแล้วครับวันนี้วันที่3แล้วครับที่ตกปลาอยู่นี่ ปลาก็น่าจะได้เกือบ30ตัวแล้วเริ่มพังแต่ก็ยังใช้ได้นะครับผมก็ยังไม่เปลี่ยนตัวนะ Hunter BR ครับ วิ่งออกมาเลยครับตัวนี้อ้วนครับ โอเคครับถ่ายรูปครับ อุ้ย โดนอะไรวะเนี่ย
ว่าแต่กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนพี่นิกล่ะ
นี่กลับเนี่ย กลับบ้านก่อนของจะมาถึง
อ๋อ
นี่โอ้โหวิ่งมาแต่ไกลเอาวิ่งมาหาเรือ โอ้โห อมครับ โอ้โห ปลาตัวนี้นี่ วิ่งออกมาตั้งแต่ในนู้นมากัดตรงกลาง ถ้าดูกล้องมุมสูงน่าจะเห็นครับอมไปเลยครับ โหดจริงๆตัวนี้ โอ้โห อยู่ไหนวะนะเหยื่อมันจะแกะออกยังไงวะเนี่ย โอ้โหนี่ครับ ลึกสุดใจครับ ใสสวยเลยครับ Hunter BR เสียงแซดๆมาปลากัดตับไป